สวัสดีค่ะ วันนี้ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี นะคะ ขอนำเสนออาหารจานปลาค่ะ วันนี้เราจะทำปลาทับทิมราดพริกกันนะคะ และก่อนอื่นต้องไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ และสำหรับส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ อย่างแรกที่ต้องมีก็คือปลาทับทิมนั่นเองค่ะ เลือกตัวที่สดๆนะคะ วิธีเทสก็คือกดลงไปที่เนื้อปลาแบบนี้นะคะ ถ้ายังเด้งดีอยู่ไม่ยุบตัวถือว่าสดนะคะ อย่างที่สองคือเหงือกนะคะ ดูว่าเหงือกแดง ตาใสนะคะ อันนี้เราก็ควักไส้ออกเรียบร้อยแล้ว รวมถึงบั้งปลาทั้งหมดสาม สามครั้งนะคะ ต่อไปเป็นน้ำเปล่าค่ะ น้ำส้มสายชู น้ำปลา กระเทียมสับค่ะ และพริกนะคะ สับหยาบนี้ตามด้วย น้ำตาลปลี๊บค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้ก็คือนำปลาไปทอดกันค่ะ มาถึงขั้นตอนในการทอดนะคะ คุณผู้ชมนะคะ จะต้องใส่น้ำมันในกระทะให้มากพอที่จะท่วมตัวปลาได้นะคะ แล้วก็ตั้งไฟไว้ให้ร้อนจัดค่ะ จากนี้นะคะนำปลาทับทิม วิธีที่จะทำให้ปลาทับทิมเนี่ย น้ำมันเนี่ยกระเด็นไม่มากนะคะ ก็คือนำทิชชู่นะคะ มาซับที่ตัวปลาให้แห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ น้ำมันก็จะเด็นจะกระเด็นได้น้อยลงด้วยนะคะ ทอดปลานะคะ ให้เหลืองทั้งสองด้านนะคะ ทีนี้อยากกลับปลาไปมาตลอดนะคะ จะต้องทิ้งให้ด้านล่างเนี่ยเหลืองดีซะก่อนนะคะ ถึงจะกลับอีกด้านนึงค่ะ ตอนนี้นะคะ ปลาด้านล่างก็เริ่มเหลืองดีแล้วนะคะ เราก็จะต้องกลับด้านนะคะ เวลาที่ใช้ในการทอดปลาแต่ละด้านนะคะ ก็ประมาณ แปด นาทีนะคะ เราก็จะได้ปลาที่เหลืองกรอบทั้งสองด้านนะคะ และตอนนี้นะคะ ปลาทับทิมของเรานะคะ ก็ สุกเหลืองดีทั้งสองด้านแล้วนะคะ ใช้กระชอนนะคะ ตักปลาขึ้นมา แล้วก็สะเด็ดน้ำมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยนะคะ พักตัวปลาไว้ก่อนนะคะ จากนี้ไปทำในส่วนของน้ำราดตัวปลาค่ะ ระหว่างที่เราพักตัวปลานะคะ เตรียมกระทะอีกใบหนึ่งและใส่น้ำมันที่ทอดปลาเมื่อกี้นะคะ ลงไป สักประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ จากนี้ใส่พริกค่ะ กระเทียมนะคะ ผัดให้หอมค่ะ เป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็รสชาติก็ออกมาครบสามรสเลยนะคะ สำหรับเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนะคะ อันนี้เราทำรสจัดสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าใส่พริกกระเทียมค่อนข้างเยอะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ตั้งไฟนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ แล้วก็ คนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมละลายจนเข้ากันดีค่ะ เติมน้ำเปล่านะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ก็เคี่ยวให้งวดอีกสักเล็กน้อยนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ส่วนผสมก็จะเริ่มงวดนะคะ มันก็จะเหนียวพอที่จะราดบนตัวปลาแล้วก็ส่วนผสมก็ยังเกาะได้อยู่บนตัวปลาค่ะ หลังจากที่ได้น้ำราดที่จนเหนียว ข้นดีแล้วนะคะ เราก็จะตักราดบนตัวปลาเลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับปลาทับทิมราดพริกนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ